ต้มมะระผักดองเจค่ะ พี่อ้อยลืมพูด อ่าฮะ อันนี้พี่อ้อยต้มไว้แต่เมื่อคืนนะคะ ต้องตุ๋นข้ามคืนเนาะ เพราะว่าพอเมื่อคืนนี้พอนุ่มก็พี่อ้อยก็ปิดเตานะคะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ย อ่า เขาก็ใช้ได้พอดีเนาะ แล้วก็เอามาอุ่นอีกทีนึงนะคะ ต้มมะระผักดองเจ ตัวมะระ อ่า ของทุกอย่างพี่อ้อยต้องทอดก่อนนะคะ ก็คือ อ่า เห็ดหอมทอดนะคะ แล้วก็ มะระก็ต้องทอดนะคะ คือไม่ได้ทอดลงไปในน้ำมันเยอะๆนะคะ หมายถึงว่าเอาน้ำมันใส่นะคะ แล้วก็เอาลงไปผัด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 ให้เขาโดนน้ำมันนะคะ เขาจะได้หอมเนาะ ตัวเกี๊ยมไฉ่ก็ต้อง เอาลงไปผัดน้ำมันเหมือนกันนะคะ ก็จะหอมอร่อยมากๆเลยนะคะ อ่า ต้มสูตรของอาม่านะคะ อันนี้เป็นสูตรอาม่าเนาะ เราก็จะใส่เต้าเจี้ยว ใส่ซอสปรุงรส ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่ซุปผงเห็ดหอมนะคะ พอเขาเดือด เราก็ค่อยๆช้อนฟองออกนะคะ ตอนต้มแรกๆนะคะ ไม่ต้องปิดฝานะคะ มะระไม่ต้องต้มน้ำทิ้ง ไม่ต้องล้างเกลือ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ เขาจะไม่ขมนะคะ เพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะปิดฝาเนี่ย คือเราต้องให้เขาเดือดก่อน แล้วก็ อ่ารอจนกระทั่งมีฟองนะคะ หรือมีน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้น้ำมันใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องช้อน ช้อนออกนะคะ จะได้ไม่มีน้ำมันค้างในนี้เนาะ แล้วก็ อ่า พอเดือดแล้วปิดฝาเบาไฟแล้วก็ต้มทิ้งไว้เลยค่ะ จนเขานิ่มนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ